บรรยากาศช่วงหน้าฝนของถ้ำนางแอ่นนะครับ อยู่ที่เมืองท่าแขกครับ แขวง khammouane ครับท่านผู้ชมครับ เราพามาชมดูบรรยากาศช่วงเดือนสิงหาครับ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ บรรยากาศช่วงหน้าฝนครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ บรรยากาศท่านผู้ชมครับ จะมีน้ำตกไหลมาจากด้านบน มาเป็นสายน้ำตกเล็กๆให้เราเจอกันครับ นี่ครับ นี่เป็นลำธารน้ำครับ น้ำตกครับ ประมาณนี้ น้ำตกด้านหลังก็จะไหลลงเป็นแอ่งเป็นคลองนะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์ปกติคนจะชอบมานั่งกินเบียร์ปิ้งย่างกันประมาณนี้นะครับ บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็มีคู่หนุ่มบ่าวสาวมาเที่ยวกันครับ นี่ก็ผมอาร์ตครับ วันนี้ครับ น้องอาร์ตครับ
ไทบ้านเดียวกันครับ ไทบ้านเดียวกัน
ไทบ้านเดียวกันครับ ฝากช่องหน่อยครับ ช่องอะไรครับ
ไดเกียวกินเที่ยวเฮฮานะครับผม
นี่ครับ เจ้าของเพจไดเกียวครับ
นะครับ ที่จองห้องพักให้วันนี้นะครับ
ครับ ครับ นี่ครับ น้องอาร์ตครับ ไดเกียวกินเที่ยว บรรยากาศครับ โซนนี้ก็เป็นโซนน้ำคลองครับ หรือว่าน้ำจากด้านบนที่ไหลมาจากด้านในถ้ำครับ ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศครับ ช่วงฝนตกหน้าฝนนี้บรรยากาศนี้น่าเที่ยวครับ แต่ต้องไม่ตกแรงนะครับ ตกแบบรินๆ ปรอยๆ อย่างเงี้ยครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ วิวนี่สวยเลยครับเนี่ย บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องขายเก็บปี้ครับ เก็บตั๋ว หรือว่าใครที่เข้ามาด้านในก็จะเอาตั๋วมายื่นตรงนี้ แล้วจะสามารถเข้าไปในถ้ำได้ครับ บรรยากาศครับ นี่ อาทิตย์นี้แปลกเลยครับ ไม่มีคนมานั่งกินเบียร์เล่นน้ำหรือปิกนิกกันนะครับ สงสัยคงอาจจะด้วยสภาพอากาศฝนตกครับ ก็ยังไม่ค่อยเห็นใครมานั่งกินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องอาหารให้นั่งกิน แล้วจะมีเครื่องเล่นซิปไลน์ ก็มาสวมอุปกรณ์เล่นซิปไลน์ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศครับ ของถ้ำนางแอ่นครับ สบายดี นี่ครับ นี่ก็เป็นคนลาวครับ คนลาวมาเที่ยวมาเล่น คนลาวก็มีแต่คนน่ารักสวยๆ นะครับ นี่ นี่ บรรยากาศครับ นี่บรรยากาศดีครับ นี่ก็คู่วัยรุ่นหนุ่มสาวครับ ถ่ายรูปให้กัน ให้แฟนกันครับ นี่ครับ ด้านบนก็จะเป็นวิวสะพานให้ถ่ายครับ ด้านล่างก็เจอแล้วครับ นี่หนึ่งกลุ่มครับ ที่มากินมาเที่ยว บรรยากาศก็แบบนี้ครับ ปิกนิก กินเที่ยวถ่ายรูปเล่นน้ำกันครับ นี่สองหนุ่มอ้วน ได้เฮ็ดหยังกันบุ่นน่ะ พุ่นแล้ว พุ่นน่ะ ผู้หนึ่งพุ่นน่ะ ลอยน้ำอยู่พุ่น โอ้ คักบ่ คักบ่
ถ้ำน้ำลอดเซบั้งไฟ ก็ยิ่งใหญ่ระดับอาซี สมคำกล่าวขานวันนี้ khammouane ดินแดน
บรรยากาศครับ
ที่โคตรบอ
นู่น ด้านบนก็จะมีคนขึ้นไปชมวิวครับ บรรยากาศครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมด้านบนกันครับ ว่าจะเป็นแบบไหน วิวจะสวยไหม นี่นะครับ ขึ้นบันไดมาครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เป็นตรงลานจอดรถแล้วก็ทางเข้านะครับ ตรงนี้ด้านที่เราเห็นนู่น เปิดไฟนู่น เป็นซุ้มกินข้าวกินหมูกระทะซี้นดาดนะครับ บรรยากาศครับ นี่สบายดี คนไทยหรือคนลาวครับ อ๋อ นี่ไงคนไทยครับ นี่กำลังให้แม่ โอ้ แม่ถ่ายรูปสวยมากเลยครับ แม่บอกว่าลูกสาวแม่สวยอยู่แล้วอะ บ่ถ่ายก็งามดอก
โอ้ย ก็อยากได้ภาพงามๆ
อยากได้ครับ
เดี๋ยวให้ลูกไปก่อน ให้แม่ไปก่อนลูก
ถ่ายให้ไหม มา เดี๋ยวถ่ายให้